นิยายเสียงเรื่อง เทวิกาที่แปลว่าเทพธิดา บทอวสาน ร่วมมือร่วมใจ คุณมังกรและคุณเมขลาพูดคุยทาบทามเทวิกาให้กับเมคินแล้ว คุณเมขลารับหน้าที่หาฤกษ์แต่งงาน นางดีใจที่พระท่านทัก ทั้งเมคินและเทวิกาดีทั้งคู่ อยู่ด้วยกันได้ ผู้ใหญ่ทั้งสามคนทำตามความต้องการของทั้งสอง เทวิกาอยากจัดงานแต่งแบบเรียบง่ายภายในครอบครัว และคนสนิทเท่านั้น เหมือนเดิม เธอไม่ชอบงานใหญ่โต อวดร่ำอวดรวย แรกๆ คุณมังกร คุณเมขลาและเมคินไม่ยอม แต่สุดท้ายก็ต้องตามใจเทวิกา เธอพอใจแค่นี้ มีความสุขแบบนี้ แค่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งเข้าใจกัน ทุกอย่างก็ไม่มีปัญหา เทวิกามองว่า สิ้นเปลืองเปล่าๆ ผู้ใหญ่ทุกคนตามใจว่าที่เจ้าสาว หลังจากที่เลือกซื้อเสื้อผ้าและของใช้ต่างๆครบแล้ว เมคินและเทวิกาเดินทางถึงคอนโดที่แม่กับน้องอยู่ ได้เวลาข้าวกลางวันพอดี แม่ขา วิกามาแล้วค่ะ พี่เมย์มาด้วยนะคะ สวัสดีครับคุณน้า ไหว้พระเถอะลูก แม่สบายดี และนี่ขนอะไรมากันเยอะแยะเลย ของฝากแม่กับน้อง เสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ของวิกาเองค่ะแม่ บางส่วนที่ขนมาจากฟินแลนด์อยู่ที่คอนโดพี่เมย์ ไม่น่าจะได้ใช้ วิกาเลยเอาไว้ที่นู่นค่ะ วิกานอนที่นี่นะคะแม่ ส่วนพี่เมย์จะขอนอนห้องเดียวกับน้องค่ะ ได้เลยลูก แม่ไม่มีปัญหา แล้วเดี๋ยวเรากินข้าวกลางวันกันเลยดีกว่านะ ทั้งเมคินและเทวิกา หันมามองหน้ากัน ยิ้มให้กันอย่างมีความสุข วิกากับพี่เมย์โหยหาอาหารไทยมากเลยค่ะแม่ อยู่ที่นู่นนะคะ มีแต่แพงมากๆ อยากกินก็กินกันให้เต็มที่เลยนะลูก ระหว่างที่อยู่ที่นี่ อยากกินอะไรก็บอกแม่ เดี๋ยวแม่จัดการให้ แล้วนี่วิกาจะเริ่มงานเมื่อไหร่ล่ะลูก เห็นว่าสำนักงานอยู่ใกล้กับคอนโดเราเลยใช่ไหม วิกาเริ่มงานวันจันทร์หน้าค่ะแม่ ที่ทำงานวิกาห่างจากคอนโดพี่เมย์2 ซอยเองค่ะ ก็ดีนะลูก ถ้าหนูแต่งงานกัน วิกาย้ายไปอยู่กับคุณเมย์ก็สะดวกมาก ขอบคุณนะครับคุณน้า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ สำหรับแม่ดีใจนะ ที่ทั้งสองคนรักกัน พร้อมที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน ผมสัญญาว่าจะรักและดูแลน้องตลอดไปครับคุณน้า ขอบใจมากนะคะ คนเป็นแม่เห็นลูกมีความสุขก็สบายใจแล้ว หมดห่วงด้วย แม่คะ วิกาตัดสินใจไม่ต่อสัญญานะคะ หลังแต่งงานพี่เมย์อยากให้ดูแลครอบครัวแล้วก็งานในเครือค่ะ แม่เห็นด้วยนะลูก วิกาทำงานมามากแล้ว ทำเพื่อแม่กับน้อง หลังแต่งงานหนูก็ควรดูแลครอบครัวของตัวเองให้เต็มที่ คุณน้าครับ ผมขออนุญาตจดทะเบียนสมรสกับน้องก่อนได้ไหม ดูฤกษ์แล้วอีกตั้งเกือบเดือน ผมใจร้อนครับ แม่ไม่มีปัญหาหรอก แล้วแต่วิกาเลย ยังไงก็ได้ เอาที่เราสะดวกกันเลยลูก หนูว่ายังไงครับ ตกลงจดทะเบียนกันก่อนไหม สายตาของเขาถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นคงตามใจไปแล้ว แต่ไม่ใช่เทวิกา ถึงแม่จะอนุญาต แต่วิกาว่า รอจดวันแต่งเลยดีกว่าค่ะ วิกาไม่หนีพี่ไปไหนหรอก อีกไม่กี่วันเองนะคะ ยังไงเราก็ต้องได้แต่งงาน ได้ใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันอยู่แล้ว อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ เนี่ยเรามาคุยกันเรื่องสถานที่จัดงานของชำร่วย ชุดแต่งงาน การ์ดเชิญก่อนดีกว่า ยังมีอีกหลายอย่างที่เราควรจะต้องทำนะคะ ก็ได้ครับ พี่ตามใจหนู เรื่องอื่นๆเราไม่ต้องทำอะไรเลย พี่จ้าง organize มาจัดงานทุกอย่าง หนูรอตรวจงานและจ่ายเงินอย่างเดียว วันนี้เราไปดูชุดแต่งงานกัน ส่วนเรื่องเครื่องเพชรที่จะต้องใส่ แม่พี่จะเตรียมจัดการเอง เราแค่เตรียมชุดให้เข้ากับเครื่องเพชรแม่ก็พอ ดีไหมครับ ได้ค่ะ วิกาไม่มีปัญหา ตามที่พี่ว่ามาเลย นางทิวาพรยิ้มกับอาการของว่าที่ลูกเขย ดีใจที่มีคนรักลูกสาวของนางมากขนาดนี้ ถือว่าลูกสาวนางโชคดีที่มาเจอคนอย่างเมคิน ถึงแม้ว่านางจะไม่ได้คุ้นเคยกับเขามากนัก แต่ก็มั่นใจว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดี สามารถที่จะดูแลลูกสาวของนางให้มีความสุขได้ ครอบครัวลูกเขยนาง ระดับมหาเศรษฐี ฐานะของนางไม่ได้เทียบเท่ากับตระกูลธาราธรณีเลย นับว่าเป็นวาสนาของเทวิกา ช่วงเวลาที่เทวิกายังไม่ได้ทำงาน ทั้งสองพักที่คอนโดแม่กับน้อง เมคินพาเทวิกาไปดูชุดแต่งงาน ต้องเกือบบังคับกัน เทวิกา เลือกชุดแต่งงานแบบเรียบง่าย ราคาไม่แพงจนเกินไป แต่เมคินไม่ยอม เขาจัดให้ว่าที่เจ้าสาวของเขาเต็มที่ เขาพร้อมที่จะเสียเงินเพื่อคนที่เขารัก อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเทวิกา เขายอมหมดทุกอย่าง เทวิกาแซวเขาบ่อยๆ ว่าเขาเป็นพ่อคนคลั่งรัก กลับตาลปัตรจากที่เขาเคยดุ เข้ม กลับกลายมาเป็นคนที่อบอุ่น ใจดีและอ่อนโยนมาก ที่คอนโดสุดหรู ใจกลางกรุงเทพมหานครของเมคิน เขาใช้เป็นเรือนหอหลังแต่งงาน หมดเวลาแล้ว รีบอาบน้ำเถอะ เกือบเที่ยงคืนแล้วพี่ง่วง เครื่องเพชรเครื่องทองก็ใส่เซฟไว้ก่อน เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว มากับพี่เถอะ ถ้าหนูไม่อาบน้ำสักที พี่จะอาบให้เองนะ หรือจะรอให้พี่อาบให้ ไม่ค่ะ วิกาอาบเองได้ พี่เข้านอนก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยววิกาอาบน้ำแป๊บเดียว เทวิกาจำต้องวางมือจากที่กำลังเก็บของ วันนี้ตั้งแต่เช้า เธอและเมคินเหนื่อยกันมาทั้งวัน งานแต่งระหว่างเมคินกับเทวิกา เรียบง่ายจริงๆ พิธีแห่ขันหมากช่วงเช้า รดน้ำสังเสร็จ เที่ยงกินเลี้ยง เรียบร้อยภายในวันเดียว งานเรียบง่ายอย่างที่เจ้าสาวต้องการ เชิญแค่ญาติพี่น้องจริงๆ คนมาร่วมงานไม่ถึง100คน แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับเทวิกา หญิงสาวไม่ต้องการความหรูหรา ไม่ชอบฟุ้งเฟ้อ กว่าเทวิกาจะอาบน้ำเสร็จ เมคินก็หลับไปแล้ว เธอค่อยๆขึ้นเตียง กลัวเขาจะตื่น เทวิกายังไม่นอน เธอจ้องมองคนที่นอนอยู่ข้างๆ คนที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีของเธอ ตอนนี้เธอไม่ใช่นางสาวแล้ว เธอคือนางเทวิกาธาราธรณี เป็นภรรยาของเมคินธาราธรณี มหาเศรษฐีอันดับต้นๆของเมืองไทย ถือเป็นบุญวาสนาของเธอ หญิงสาวตั้งใจว่าจะเป็นภรรยาที่ดีและเป็นแม่ที่ดีของลูก ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะได้มาเป็นภรรยาของเขา เวลาที่เขาหลับเหมือนหนุ่มน้อย หญิงสาวค่อยๆก้มลงไปหอมแก้มเมคินเบาๆ อุ๊ย นี่แกล้งหลับเหรอคะ วิกาเข้าใจว่าพี่หลับไปแล้ว ยังคิดอยู่เลยนะคะว่าทำไมพี่หลับเร็วจัง เมคินรวบร่างของภรรยาเข้ามากอดไว้แนบอก สมใจเขาแล้ว สิ้นสุดการรอคอย จะหลับได้ยังไง พี่รอหนูตั้งนานแล้วนะ ไม่เห็นใจกันบ้างเลย หอมจัง จมูกเขาดูวุ่นวายอยู่กับใบหน้าของเทวิกา พี่อดใจรอมาหลายเดือนแล้ว สงสารกันบ้างไหมเนี่ย ลีลาจังเลยกว่าจะขึ้นเตียงได้ ก็วิกายังทำธุระไม่เสร็จนี่คะ วิกาเข้าใจว่าพี่หลับไปแล้ว ทีแรกกะว่าจะนวดให้ เห็นวันนี้พี่เหนื่อยมาทั้งวัน วิกาเองก็เหนื่อย แต่ไม่เท่าพี่ ดีนะคะที่เราไม่ได้จัดงานใหญ่โต ไม่งั้นต้องเหนื่อยมากกว่านี้แน่ๆเลย ไม่เอาแล้ว ไม่อยากคุย ทำอย่างอื่นดีกว่า เรามาทำหน้าที่ของสามีภรรยาให้ครบสมบูรณ์ดีกว่านะ เดี๋ยวพี่จะสอนหนูเอง ไม่ต้องกลัว ค่อยเป็นค่อยไป ให้คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องปฏิบัติต่อกัน เมคินยิ้ม ไม่เห็นหน้าตาของว่าที่ภรรยาที่ดูตื่นกลัว นั่นยิ่งทำให้เขามีความสุขมาก เทวิกาเองก็ตามใจเขาทุกอย่าง เธอรักเขา รักมาก ถ้าเมคินรักเธอเต็มร้อย เธอก็รักเขามากกว่าร้อย หลังจากนี้ไป เธอจะเป็นภรรยาของเขาอย่างสมบูรณ์ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตครอบครัว หญิงสาวสัญญากับตัวเองว่าจะเป็นภรรยาที่ดี และเป็นแม่ที่ดีของลูก หลังจากที่เตรียมใจแล้วว่าจะต้องเจอกับอะไร เทวิกาก็ไม่ได้มีเวลาคิดหรือสงสัยอะไรเลย เธอร่วมมือร่วมใจไปกับสามีทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นที่ถูกใจของเมคินมาก หญิงสาวลืมตาตื่นอีกครั้ง ก็ไม่เห็นเมคินแล้ว เกือบ9 โมงเช้า เธอยิ้มเขินอยู่คนเดียว นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับสามี เมื่อคืนที่ผ่านมา นั่นแน่ คิดอะไรอยู่ล่ะครับ ยิ้มทำไม ไหนบอกพี่มาสิ เมคินเข้ามาเห็นภรรยานอนอมยิ้มอยู่บนเตียงพอดี เขากะว่าจะมาปลุกให้เทวิกาลุกไปกินข้าว เมื่อคืนภรรยาน่ารักกับเขามาก ตามใจเขาทุกอย่าง สมกับเขาที่รอ อดทนรอมานานหลายเดือน จากที่รักอยู่แล้วทำให้รักมากยิ่งขึ้น เป็นความรู้สึกผูกพัน รู้สึกได้ถึงความเป็นสามีภรรยากันอย่างสมบูรณ์ วิกาขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ เทวิการีบลุกใช้ผ้าห่มคลุมตัววิ่งเข้าห้องน้ำไปอย่างรวดเร็ว เมคินยิ้มและหัวเราะเสียงดังตามหลังภรรยาไป เขามองหยดเลือดที่ติดอยู่กับผ้าปูที่นอนสีขาว เมคินรื้อผ้าปูที่นอนออก เปลี่ยนใหม่เองทั้งชุด เทวิกาอาบน้ำเสร็จพอดี ยืนมองเขาจากทางด้านหลัง ไม่เอาค่ะพอแล้วขนลุก ขอวิกาใส่เสื้อผ้าก่อนดีกว่านะคะ กว่าจะหลุดจากสามีมาใส่เสื้อผ้าได้เทวิกาก็แทบจะเผลอไผลไปกับเขาอีกครั้ง ดีที่ตัวเองใจแข็ง วิกาเดินเองได้ค่ะไม่ต้องประคองขนาดนั้น ยังไหวค่ะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็มีแรง หญิงสาวพูดไปเรื่อยไม่ได้คิดอะไร ฮะ ว่าไงนะ กินข้าวแล้วจะมีแรงอีกใช่ไหม งั้นกินเร็วๆเลย สำหรับพี่ไม่ได้เสียแรงอะไรเลยยังต่ออีกได้หลายยก เราจะได้ผลิตลูกสาวลูกชายกัน อะไรคะ พี่พูดเรื่องอะไรไม่เอาแล้วค่ะกินข้าวดีกว่า วิกาไม่พูดแล้วค่ะ พูดอะไรก็เข้าตัวหมดเลย หนู จะแวะไปดูบ้านที่แม่เพิ่งสร้างเสร็จไหมครับ วันพรุ่งนี้เราจะไปไร่กันพี่จะได้พาแวะ ได้ค่ะ วิกาไม่อยากเชื่อเลยนะคะ ว่าคุณแม่เมขลานี่เองที่เป็นคนซื้อที่สวนของวิกา สร้างบ้านเรียบร้อย แถมยังยกให้เป็นของขวัญวันแต่งงานอีก วิกาไม่รู้จะตอบแทนยังไงแล้วค่ะ มันมากมายเหลือเกิน ไหนจะสินสอดเครื่องเพชรทองทั้งหลายอีก วิกาจะเป็นลูกที่ดี เป็นลูกสะใภ้ที่ดีเพื่อเป็นการตอบแทนท่านนะคะ เรื่องทรัพย์สินไม่ยากหรอก หนูก็แค่เก็บไว้ให้ลูกของเราแค่นั้น แม่เขาเต็มใจให้เขารักลูกสะใภ้คนนี้มาก ดูท่าว่าจะรักมากกว่าลูกชายตัวเองแล้ว พี่เริ่มที่จะน้อยใจแล้วนะ ไม่เอาอย่าน้อยใจนะคะ ถ้าเป็นคนแก่ขี้ใจน้อยไปได้ อีกเรื่องนะครับ วิสารบอกว่าคนงานที่ไร่ดีใจกันใหญ่ ป้าน้อยกลับไปเล่าให้ทุกคนฟังว่าเราแต่งงานกันแล้ว พี่อยากจัดงานเลี้ยงฉลองที่ไร่ ให้คนงานเขาได้ดื่มกินสนุกสนานกัน หนูว่าดีไหม ดีค่ะ วิกาคิดถึงทุกคนที่ไร่ คิดถึงห้องนอนคิดถึงบ้านคิดถึงทุกอย่างที่เป็นไร่ธาราธรณี ถ้าวิกาหมดสัญญากับบริษัทแล้ว ขอกลับไปอยู่ที่ไร่ได้ไหมคะ ได้เลยครับ พี่ยังแอบคิดนะว่าวิกาจะชอบไหม จะกลับไปอยู่ไร่กับพี่ไหม พอได้ยินแบบนี้ก็โล่งใจ เมคินดีใจมาก ที่เทวิกาชอบอยู่ไร่มากกว่าอยู่กรุงเทพ เข้าทางเขาเลย เขาดูคนไม่ผิดจริงๆ ทั้งเมคินและเทวิกาเดินทางกลับไร่ธาราธรณีในวันรุ่งขึ้น เขาพาเทวิกาแวะดูบ้านที่สร้างเสร็จแล้ว ที่อยู่ในที่ดินของเทวิกา รอแต่แม่กับน้องมาอยู่ เมคินให้ทวีมาทำงานในเครือของธาราธรณี ให้เลือกว่าอยากทำอะไร เขาจะได้อยู่บ้านกับแม่ เผื่อทวีมีแฟน ก็อาจจะได้พาแฟนมาอยู่ด้วยกัน เมคินและเทวิกากลับถึงไร่ ก็เกือบได้เวลาอาหารเย็นพอดี ทุกคนดีใจมาก วันนี้ทิมรพีพาลูกกลับมาร่วมงานเลี้ยงที่ไร่ด้วย ป้าน้อยเตรียมห้องเมคินไว้รอ รู้สึกว่าป้าน้อยจะดีใจมาก ที่คุณหนูของนางแต่งงานกับเทวิกา นางรุ้นว่าคุณหนูน้อยๆของนางจะมาตอนไหน คงจะสวยหล่อเหมือนพ่อกับแม่ ลูกของทิมกับรพีก็น่ารักเหลือเกิน แม่เขาป้าน้อย พาไปไหนต่อไหนด้วยบ่อยๆ ลูกชายของรพีน่ารัก ถ้าลูกเขาออกมา เด็กชายธงชัยก็ต้องเป็นพี่ใหญ่ เขาให้ทิมบริหารฟาร์มโคนม และทำได้ดี กิจการดีขึ้นเรื่อยๆ เขามองคนไม่ผิด ทิมเป็นคนดีและซื่อสัตย์มาก หลังจากกลับมาอยู่ที่ไร่ เมคินพาภรรยาไปเยี่ยมแม่ยายบ่อยๆ แม่ยายของเขาไม่ค่อยว่าง ไหนจะแม่เขา ไหนจะป้าน้อย ทั้งสามคนนัดเจอกันตลอดเวลา ทำอาหารกินกัน ไปเที่ยวด้วยกันตามประสาคนแก่ ดี จะได้ไม่เหงากัน ถ้าโชคดีลูกของเขามาเร็ว ก็ยิ่งจะไม่เหงาเลย คงได้ช่วยกันเลี้ยงหลาน พี่คะ ดูนี่สิคะ เห็นข่าวนี้หรือยัง ลอยมาหน้าฟีดเต็มเลยค่ะ เทวิกาเปิดโทรศัพท์ให้สามีดูข่าวดังวันนี้ เมียหลวงฟ้องชู้100 ล้าน ฐานทำให้ครอบครัวแตกแยก ชู้นามสกุลดัง รวยอันดับต้นๆของเมืองไทย โฉมฉายไม่เคยจำ ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ได้คิดถึงบาปกรรมเลย กับสิ่งที่ได้เคยทำไว้ สมควรแล้ว ถาวรนี่ลูก3 คนเลยเหรอ พังหมด หน้าที่การงาน ดีแล้วที่พี่รอดมาจากโฉมฉายได้ นับว่าเป็นบุญที่ได้มาเจอหนู พี่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องร้ายแรงขนาดนี้ ดูภรรยาหลวงของถาวรไม่ธรรมดาเลยนะ นามสกุลดังเลยล่ะ โฉมฉายได้คู่ต่อสู้ที่สูสีแล้ว หนูอย่าดูเลย เปลืองสมองเปล่าๆ อีกอย่างไม่ใช่เรื่องของเรา ปล่อยเขาไป มีอีกเรื่องที่พี่ยังไม่ได้เล่าให้หนูฟัง โฉมฉายไลน์มาขอเงินพี่10 ล้าน บอกว่าจะกลับไปอยู่ต่างประเทศ ให้เห็นแก่ที่เคยรักกันมา จะขอครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วพี่ตอบไปว่ายังไงคะ พี่บอกว่าพี่ไม่สามารถให้ใครได้ ถ้าภรรยาไม่อนุญาต ทรัพย์สินเงินทองทุกอย่าง พี่โอนให้หนูหมดแล้ว พี่ไม่เหลืออะไร นอกจากเงินเดือนทุกเดือน เหมือนพนักงานคนหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถช่วยใครได้ ใจร้ายไปไหมคะ ไม่นึกถึงตอนที่รักกันเลยเหรอคะ แรกๆที่พี่แต่งงานกับเขา พี่ก็เข้าใจว่ารักเขานะ แต่พอมาเจอหนูถึงรู้ว่าไม่ได้รักโฉมฉายเลย มันเป็นความหลงมากกว่า ไม่เอาแล้วครับ ไม่พูดเรื่องของคนอื่นแล้ว มาพูดเรื่องของเราดีกว่า เรามาทำหน้าที่ของเราดีกว่า เทวิกาที่กำลังนอนอิงอกสามีอยู่บนเตียงใหญ่ ถอนหายใจ ไม่เหนื่อยไม่เบื่อมั่งหรือไงคะ ไม่ครับ ไม่มีวันที่พี่จะเบื่อหนู กลัวแต่หนูวิกานั่นแหละ จะเบื่อพี่ อย่าเบื่อพี่ละกัน ถึงพี่จะแก่แต่พี่ก็แข็งแรงนะจะบอกให้ เชื่อแล้วค่ะเชื่อแล้ว ว่าแข็งแรงมาก เทวิกามองสามีด้วยความรัก บทจะรักเธอก็รักเขามาก รักจริงจัง รักแบบขาดเขาไม่ได้เลย เทวิกาพูดได้แค่นั้น แล้วก็ไม่มีโอกาสได้พูดอีกเลย เธอร่วมมือร่วมใจกับสามีทุกอย่าง